สวัสดีค่ะ ดิฉันวรินทร์เหล่าคุ้ม อายุ ห้าสิบ ปีค่ะ อืม ตอนนี้ก็เลี้ยงเป็นอาชีพมีอาชีพเลี้ยงกบ เป็นศูนย์เรียนรู้ของจังหวัดอุทัยธานี ก็รายละเอียดก็เดี๋ยวคุยกับลูกสาวต่อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัสสรถือสัตย์ค่ะ เป็นผู้สืบทอดของ อ่า แม่มา ก็ เริ่มแรกก็เริ่มด้วยการ อ่า รับ ลูกกบมาเลี้ยง พอมา รับลูกกบมาแล้วก็มามีคนแนะนำให้รับออสก็ไป รับลูกออสมาจากแหล่ง ทางโซนนครปฐม ก็จะมันถ้าเป็นโซนนั้นก็จะได้คุณภาพตรงที่ว่ากบก็จะใหญ่ มีน้ำหนักดีค่ะ ก็ตอนนี้ก็อนุบาลตั้งแต่เริ่มเป็นลูกออสมา แล้วก็เลี้ยงจากอนุบาลลูกออสมาจากบ่อดินค่ะ แล้วก็ตีขึ้นมาเลี้ยงเป็นบ่อปูน การจัดการน้ำก็จะดึงดึงน้ำจากอ่า น้ำบ่อบาดาลค่ะ เราก็จะดึงมาพักไอ้พักไว้ที่สระ แล้วเราก็จะหมุนเวียนขึ้นมาใช้กับกบค่ะ จากเลี้ยงระยะลูกกบจากบ่ออนุบาลเมื่อกี้ขึ้นมาณตรงนี้ก็จะมีอายุประมาณสามเดือนค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มจับขายได้แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าส่งตลาดตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณโลละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทค่ะ ก็มีข้อควรระวังสำหรับผู้เลี้ยงกบนะคะ ถ้าที่ฟาร์มแนะนำจะแนะนำให้ในเรื่องความสะอาดค่ะ คือให้ถ่ายน้ำเน้นเรื่องการถ่ายน้ำค่ะ เพราะว่ากบถ้าอยู่พื้นที่ที่มันจำเจแบบน้ำเน่าเสียอะไรเงี้ยทำจะทำให้กบ เป็นโรคได้ค่ะ แล้วก็ควรใช้อ่าวิตามินช่วยบ้าง เพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาแข็งแรงค่ะ ลดการอัตราการตายค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงอ่าตอนที่อนุบาลก็ รับไปอนุบาลต่อก็จะเป็นการคัดค่ะ เพราะว่าจะทำให้ลูกกบอ่ากัดกันน้อยลงค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็อยากจะฝากสำหรับผู้ที่อยากจะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักนะคะ ก็ อ่าควรศึกษา เรื่องราคา เพราะว่าราคานี่จะขึ้นอยู่กับตามฤดูกาลค่ะ ถ้าถ้าเราเลี้ยงก็ อ่าช่วงผ่านหนาวก็จะได้แพงหน่อย คือเลี้ยงผ่านหนาวก็คือเลี้ยงตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงเดือนมกราค่ะ แต่ช่วงนี้กบจะโตช้าแล้วก็ควรระวังโรคให้มาก เพราะว่าเป็นช่วงอากาศหนาวอากาศปิดคือจะเป็นถ้าชาวนาเขาเรียกกันก็จะเป็นช่วงฤดูกบจำศีลกบจะขาดตลาดค่ะ ก็จะได้ราคาดีหน่อย แล้วก็อยากฝากสำหรับผู้เลี้ยงก็คือถ้า ถ้าเลี้ยงก็ควรศึกษาวิธีการเลี้ยงให้ดีค่ะ แล้วก็เรื่องระบบน้ำนี่คือสำคัญมากๆเลยค่ะ